เป็นไรจ๊ะ
ตะเลดเยอะ
ตายแล้ว
กระโถนไหมจ๊ะ
เอามานิดนึงอันนี้ไม่ได้คุยกันเนาะ ยัง
ขอบคุณแขกทุกท่านที่มาค่ะ
เออไม่ใช่ ไม่ใช่โยนดอกไม้มึงแต่งงานกับใครกันน่ะ
ไม่ใช่ เราวงเข้ามา เออ อ่ะ หมอหมดพันหนึ่งหมอเลิกนะ
เอ้ย
แล้วลุงยนต์มีเมียหรือยัง
โยนโยนไหนแล้วโยนมาพรุ่งนี้
ลูกมึงยังไม่เคืองกูเลยนะมึงเป็นไรเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวลูกกูหน้าแห้งหมดแล้วเนี่ยรีบทำเขย่า
แบบนี้ใช่ไหมพ่อ
มานี่ วันนี้พลาด
แล้วเล็งทำไมเนี่ย
โอ้ย
พี่ชอบ
อีสีอีสัตว์ใจพี่นั้นมีตั้งจิตตั้งใจ มาล้วงไข่เมียหมอ
ล้วงขา
คนไม่ได้ ไม่ไหวแล้วไฟไหม้ไอ้เหี้ย
เป็นรถหมอเลย
โอ้ย
หมอมึงดูดปากพ่อหน้าบ้าปะเนี่ย
เอ๋
เมียคนนี้หัวสูง
พี่สีมึงจะรำถวายมือนะเนี่ย
เอาเขาแต่งตัวมาให้เกียรติกับงาน
พร้อมยัง
ขอบคุณแขกทุกท่านที่มาค่ะ
เออ งานอะไร เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่โยนดอกไม้
ไม่ใช่
มึงแต่งงานกับใครกันน่ะมันจะโยนอย่างเดียวเลย
โอ้โห อยากเห็นเจ้าบ่าวจังเจ้าสาวทำผมอย่างเงี้ย
เจ้าบ่าวก็นั่งนู่นไงเจ้าบ่าวด้วยเนี่ย
เออ อ่ะจะพร้อมแล้วเปิดงาน
เปิดงานได้เลยนะจ๊ะ
อีสีไว้หนวด
อ่า เตรียมตัวเปิดงานนะ
เชิญพร้อมนะ พร้อมนะ
ใครอะ
จะเปิดงานแล้วนะ
อะไรอะ
เปิดเปิดตูปะ
เปิดงาน
อย่าให้เกินตีหนึ่ง
เฮ้ย เอาเฮ้ย โอ้โห
ไอ้อีหนูช่วยหน่อยไอ้ไอ้หนูช่วยหน่อยลูก
ยิงยังไงเนี่ยน่ะ
โอ้โห
เฮ้อตั้งดีๆตั้งดีๆแล้วมึงไม่ยิงไปที่อื่นแล้ว
จริงเป็นกระสุนโค้งพี่หนูดูหนังมา
ไอ้นั่นลุกยากจังเลยอะอ่าเปิดงานไหม
อะ
เปิดงาน
โอ้โห
อืม
เอาเฮ้ย
ผู้ใหญ่ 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 ผู้ใหญ่
ตายแล้ว
ขอโทษด้วยผู้ใหญ่อีฉันตั้งใจเองค่ะ
เออเออ
ไม่ตั้งใจสิ เอายัง
อ่าเฮ้ย โอ้โห
เป็นไรสี
สงสัยสีจะมีลูกให้พี่ไม่ได้
เอาคนแล้ว
อุ้ยไม่ถึงกระแทงหรอก
อ่าเริ่มเลยหมอ
ตั้งจิตตั้งใจนะอ่ะทุกคนล้อมวงกันเข้ามา
อ่า
ล้อมวงกันเข้ามานะเออล้อมวงเข้ามาเอออ่ะหมอหมดพันหนึ่งหมอเลิกนะ
เฮ้ย ไม่ใช่ไฮโล
อันนี้หมอโปให้
เออโปรให้
ทำไมนาคสนจังองค์เนี้ย เออเออนั่นแหละขอบคุณมากนะ
ตัวใส่กางเกงตัวนี้นอนนะ
ชอบเหรอ
ชอบมากเลยทำผมอย่างนี้ด้วยนะ
มันมีแปลก
ได้ได้จัดให้นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
เฮ้ยหมอหมอหมอ
ของขึ้นนะสิของเป็นอะไรอะ
เป็นไรอ่ะ
รู้สักมา
สักอะไร
กอบเพชรเจ็ดสี
โอ้โหสักก็เพชรเจ็ดสีด้วย
เก่ามาก
ตัวพระเอกไม่รู้
นึกว่าสักอัศนัยอะสิ
ผู้ใหญ่จะสักกันทางใน
โอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะของลงเลย
ไปเปิดดูที่ไหนมาวะเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเออสักอะไรมาเนี่ย
แมคโคร
ถึงว่าตักวักใหญ่เลย
ตักเลยตักเลย
ใจเย็นนะตั้งสตินะ
Yes sir
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ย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 ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
หมอ
อะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้โหตายแล้ว
สักอะไรมาผู้ใหญ่
ไม่ได้สักอะไรนั่งทับไข่ตัวเอง
โอ้ยทุรนทุรายน่าดูเลย
ว่าช็อตใหญ่เลย
อ๋อ อีตอนลุกมันคงดึงสินะ
พ่อนาเอ้ย
โถคนบ้าเลย
พ่อนา ก่อนที่เจ้าจะเกิดมานั้นเจ้ารู้ไหมว่า พ่อของเจ้าลำบากจัง
ฟังประวัติ
หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินหากินเลี้ยงแม่
ครับ โอ้เอาเอาน้ำหน่อยไหมพ่อหน้า
เป็นไรจ๊ะพี่จ๋า
แต่พ่อหมอ
พี่เป็นไรจ๋า
คอแห้ง
อ๋อคอแห้ง
คอแห้ง เสียงแห้ง
ไม่ทำ โอ้โห ของเยอะซะมั้งเนี่ย
มันก็มีอยู่แค่สองอัน
โอ้โห
หาอะไรนักหนา มีอยู่แค่สองอันนะคุณ
น้ำปั่น
เฮ้ยหมอ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ
จะดีเหรอ
เรียกเสียง
ใช่เหรอ
แก้กระใสพอเทพสอนมา
นิดเดียวนะนิดเดียวนะ อื้อหือเป็นไงดังป๊อบเลย
ปลื้ด
อ่ะ โอ้โห
มึงเป็นผู้หญิงเหรอ
เรียกเสียงพ่อนาเอ้ยพ่อนาก่อนที่เจ้าจะเกิด
เยอะ
มานั้น
เป็นไรจ๊ะ
ตะเลดเยอะ
โอ้โหตายแล้ว
กระโถนไหมจ๊ะ
เอามานิดนึง
อุ้ยไม่ระวังสิจ๊ะแม่หมอ
อันนี้ไม่ได้คุยกันเนาะ อันนี้อันนี้มันมาแบบเซอร์ไพรส์อะเนาะ
เออ
เชื่อ
ก่อนที่เจ้าจะเกิดมานั้นแม่ของเจ้าก็ลำบากจ้างลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน
อืมไม่ไหวแล้ว
หาแย่
เปิดไม่ทันพ่อหมอเบาๆนะ ไม่ไหวนะ
หากินเลี้ยง
อ้าวตายแล้วตายแล้ว
และครอบครัว โอ้โอ้พระคุณ
อืมใจเย็น
พอทูลหัว อย่าวาด อย่าวาดกลัวไปใหญ่ ขอให้เจ้า ตั้งจิตตั้งใจบวชให้ เราเด้อบิดาละมาดอน
อ๋อ
เจ้าเออ
หมอกินอะไรเข้าไปเนี่ย
เจ้าอดนะ จะเกิด
เคิมนะ
นี่ไงบ้าปะเนี่ย มันไม่ใช่แล้วนี่มันกระโถน
มึงไม่เปิดฝาก่อนดิ
มันมีฝาที่ไหนล่ะ
เอา
อ่ะ
พ่อนาคเอ๋ยพ่อของเจ้าน่ะลำบากตาตำไปอยู่ที่นั่นที่ที่นี่ที่
ไปจ้ะ อืม
ล่าสุดได้กับอีกี้ตลาดวังน้อย อันนี้คือเป็นประวัติ
โอ้ยตั้งแต่สมัยเด็กๆสิบสี่สิบห้าตอนนั้นน่ะ
เขารู้ได้ไงคุณพ่อ เขารู้ได้ไง
เขาไปด้วย
ที่สี่สิบห้าเลย
อืม ตอนนั้น
ไม่ไม่หมอร้องที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะ
เฮ้ยไม่มี
อีกี้ที่วังน้อย แล้วก็แอบคุยกับอีออยมินบุรี
พ่อยังไม่เลิกเหรอครับ
ไม่มีลูกไม่มีลูก
ล่าสุดก็แอบไปได้กับอีนีอยู่ที่บางนา
เพราะอะไรครับหมอ
ประวัติ
ประวัติประวัติของผมนี่นี่คือประวัติจากวัยรุ่นเลย
ที่ผ่านมา
ตอนนั้นวัยรุ่นไง หัวเรี่ยวหัวต่อ
อ่า อ่า
แต่ตอนนี้คือเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ
เลย
ผมเนี่ยพ่อพระคนหนึ่งเลยล่ะ
อ่า
เทวดามาเกิด
เป็นพ่อพระดีไม่จบไม่สิ้น
อืม
ล่าสุดเขาไปฮอกกินทำไม
มันต้องแลก
แม่นาคตอบได้ไหมทำไมนาครู้
ไปส่งแม่
ไปส่งแม่
แม่แม่เขาเรียกแม่มางานไง
โอ้แม่มางาน
แม่ผู้มีพระคุณ
โอ้ยไปส่งแม่ดีจริงเลยหนอ
อืม
ล่าสุด แอบไปรอแม่ ไปรอแม่
ไปรอเขา
รอ
รอ
ไอ้เฮียเสียงต้อง
ไม่ตกสิมัน
เสียงมันตก
ไม่ตกนี่มันความหมายไม่เปลี่ยนเลยครับ
โอ้แม่งตีจริงจังแม่งไม่ฟังเลยอ่ะ
เออ ดูสิเนี่ยเหงื่อแตกหมดแล้ว
ไป
ฉันเหงื่อหน่อย
เออ
ไปรอแม่
ไปรอแม่เสียงพูดตก
ผมขอโทษครับ
แม่
ก็หมอไม่ไม่
ขอบคุณมาก
ออกเสียงไม่ชัดเลย
เสียงมันตกมึงก็จริงจังจังแม่งตี
ซักคอหน่อย
โอ้โห
ขอบคุณที
เมียดูแลดีดีจริงๆ
หนูขี้เกียจซับเลยเหรอพี่
มึงก็ฟังก่อนฟังดีๆเดี๋ยวแล้วมึงค่อยตี
ก็ผมไม่รู้ครับหมอ
ว่าไปรอแม่เสียงมันตก เหนื่อยหมดแล้วกูเนี่ยร้อนก็ร้อน
อืม
ติดไปเลยดีกว่า
อืม
โอ้ยเดี๋ยวมันเป็นทิชชู่รุ่นใหม่ซับดีครับ โอ้มันบินได้ด้วยเหรอ
เออ
หมอหมอดวงแก้วโทรหาแล้วน่ะ
ร้องลำบากว่ะ
แมส
อ๋อแมส
แมส แมส
ปิดยังไงครับแมสน่ะ
มันบินได้
มันมีปีกครับ
มันบินได้เมื่อกี้เมื่อกี้เอาด้านกาวแปะ มึงแปะผิด
ก็เดี๋ยวแปะแปะหนูเคยแหมหนูแปะถูก หนูเคยแปะผิดแล้ว
มันไม่ได้ ไอ้ไอ้เล่นกับกูอย่างเงี้ยมันเล่นได้ แต่ถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงมึงไปเอาด้านกาวแปะไม่ได้นะเมียกูเคยเป็นนะ
เป็นไงล่ะ
เอาด้านกาวแปะไอ้เกลโดนเนี้ย
โอ้ยไอ้พวกมึง ไม่บอกมันดีๆล่ะ
ผู้หญิงมันก็พลาดกันทั้งนั้นแหละ
ทำไมล่ะบิ๊กกูเป็นกล้องวงจรปิดไงมันแปะผิดกูต้องเห็นเหรอ
เอาประวัติดีๆสิครับ
ไม่มีหรอก
ใครอ่ะ
โอ้ยพ่อนาคเอ่ยพ่อนาคมีเมียหรือยัง มีแล้วครับตอบตอบแบบเป็นทำนองไหนพ่อนาคเอ่ยพ่อนาคมีเมียหรือยังเอ่ยจ้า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 
โอ้ โอ้โห สุดยอด
มีเอาพ่อนาคพ่อนาคมามาทำขวัญไม่ได้หมอบวช
เฮ้ยทำให้เขาสิ
เสียงดี
ถามองค์นี้
อันนั้นมีแล้ว
ไม่บริสุทธิ์
แล้วลุงยนต์มีเมียหรือยัง
โยนโยนไหนแล้วโยนมาพรุ่งนี้
ลูกมึงยังไม่เคืองกูเลยนะมึงเป็นไรเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวลูกกูหน้าแห้งหมดแล้วเนี่ย รีบทำมึงนั่งรอแห้งหมดแล้ว
ไม่เคืองหมอหรอกทำไมไม่ใช้ที่มาร์กหน้าน้ำเพชรจะได้ชุ่มช่ำ แต่ก่อนแห้งก้าน แต่เนี่ยก้านแห้งอ่าขำว่าตัวนี้ชอบครับพ่อนาคเอ้ยพ่อนาคมีเมีย หรือยัง
โอ้
ไม่
ไอ้หนูถามเลยกันลูกเอ้ย
ไม่มี
เออ ตรงนี้
แบบนี้ใช่ไหมพ่อ
อย่างนี้เลยอย่างนี้ลูกนี้แถวแถวแถวตอบสิ
แม่เสียงดีว่ะ ไม่มี
ลูกคอ นี่ออกนาสิก
แบบนี้ใช่ไหมพ่อ
อย่างนี้อย่างนี้ถูก
เออดีเลยเสียงดีเนี่ย
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย เขย่า
แบบนี้ใช่ไหมพ่อ
มานี่ วันนี้พลาด
แล้วเล็งทำไมเนี่ย
เข้าจมูกเต็มๆเลย
กูเห็นลูกคุณใช้นาสิเมื่อกี้ไหม
ชัดไปไง
ทำไมเขาต้องเก่งอ่ะ
ก็
ผัวแม่ อะไรเนี่ย
พึ่งแตกลัง
แดกเลย เออ ไม่มี
ไม่มี
เอออืมแถวเลย
ลิเกเหนือ
พระคุณแม่ล้นฟ้ามหาสมุทรพระคุณพ่อสูงสุด มหาศาล พระคุณแม่เลิศล่าสุดสาทาน พระคุณพ่อใครจะปาน หาได้มี
แลพวกคุณพ่อเยอะ
เดี๋ยวผม
นะ ขอพวกคุณพ่อเยอะเลย อ่ะ ตั้งใจลูก
ชื่ออะไร
ส่งส่งรางวัลหมอได้นะครับ ใครเมตตาหมอ
ใครอ่ะ
โอ้โอ้
อุ้ยเป็นไงเสียงสุดเลย
โอ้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 
เขาช่วยหนู
โอ้
ผมมึงนี่เกะกะมากเลยนะ
นี
พี่คนนั้นไป่ไหนแล้ว
ก็ดึก แล้วคนดี
ชื่ออะไรนะ
หนุนตักพ่อนี้ ไม่ยอมเลยลูกเอ็ก
โอ้โหก่อนเล็บด้วย
สวดมนต์ไหว้วอนโอ้โอบางอ่อน พ่อกลัวควันอ่อนจะนอนเค้ก
พี่ผวย
ก่อนเล็บยากนะ
เท่าไหร่อะเธอ
เจ้าอย่าวาด
สี่ห้าตัว
คิดกังวลเพราะรักหน้ามน มากมายเบ็ดเตล็ด
ไป
บวชเถิดลูกเอ็ก ให้บวชให้เข็ดพ่อกลัวลูกเอ็ก จะไม่สบาย
อย่า
โอ้
เท่าไหร่
มีผัวแล้ว
ย
พี่ชอบ
อีสีอีสัตว์
หมอ
สัตหีบ
ฟังชัดๆจงบรรพชาพ่อนาคจ๊ะพ่อนาคจ๋าไอ้ใจหมามันจูบหูเมียหมอ
เออ หมอ
ตั้งใจบวชให้ดีๆ ดูอีสีกะลีเก่า
เออ
ใจพี่นั้นมีแต่เศร้า
โอ้โหขำ
มันปวดร้าวเจ้าจง
มึงก็ทำได้ในงานเนอะ
ประชา อีส
โอ้โหี หมอ
บวชตั้งจิตตั้งใจ มึงเห็นไหมมาล้วงไข่เมียหมอ
ล้วงขา
เจ้าจงบวชให้แม่ ให้พ่อ อย่าได้ลีลอลักไม่ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอใจะเย็น
ไป
บีบอะไรกันแล้วเขาเนี่ยเออ
มึงยังไงเนี่ย มึงยังไงลุกลุกลุก
เกิด
ลุก
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ยมึงไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้เลยพี่
มึงไม่รู้อะไรกูเห็นมึงไซกับมันอยู่ อีสีไม่มึงทำอย่างนี้มึงอีกคนนึงมึงยังไง
ใจเย็นๆหมอ
นี่เมียกูไม่รับงานอะไรล่ะ มันมากับกูเนี่ย โอ้พูดแล้วยังจะมาเถียง พูดแล้วเถียงพูดแล้วเถียงดิมึงยังไงนะมึงรับงานมันเหรอ
รับงานอะไร
ไหนมึงบอกมึงเลิกแล้วไง
กูเลิกอะไร
อ่ะแล้วมึงทำอะไรกับมันนะมันบอกมึงรับงานน่ะ
อ้าว เลิกทำไมอาชีพดีๆ
มึงมีผัวแล้วอีสี
มีก็มีไป
มึงเลิกกับกูไหม
มีก็มีงานก็งานที่
เลิกปะล่ะ
เลิกก็ได้
เอาเลิกกันเลิกเอ๊ะกูก็ไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกัน เลิกกันเลย
เออ
พรุ่งนี้ไปอำเภอมึงกูเลิกกัน
กูก็เลิก
ไม่มีมึงกูอยู่ได้
อยู่ได้มึงก็อยู่ไป
แหมปากดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถีบหน้าแล้วไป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 
ได้จริงมึงถีบกู
เอาไปไปได้ไปได้ไปไปไปผู้ใหญ่ถีบกูมั่งเลย
คนเราเป็นผัวเป็นเมียกันนะ
อืม
กูว่าค่อยพูดค่อยจาเถอะ
ไง
ทะเลาะกันไปเดี๋ยวจะเจ็บตัวกันทั้งสามฝ่าย
สามฝ่ายเลยกูทะเลาะกันสองคน
ก็เดือดร้อนบ้านกูด้วยเนี่ย
เกี่ยวอะไรกับมึงล่ะโอ๊ยกูยังไม่ได้ถีบ
อันนี้ว่าเขาว่าหน้ามืดตามัวเพราะความจังไร
เอาอย่างนี้นะ
คนอะไร
ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวสมมติครบเก้าเดือนที่จะเคลื่อนคลอด
อ่า
เดี๋ยวผมจะให้เมียผมจำลองว่าเป็นแม่นาค
จำลองเหตุการณ์
เป็นแม่นาคให้หน่อย
อ่า เป็นแม่นาค
เอยเอย
ทำผมอย่างนี้นอนด้วยนะ
ยังไม่พูด
ร้องเจ็บท้อง
เออเจ็บท้อง
เจ็บท้อง
มันได้ยินมาแบบนั้น ที่อยู่เมียนมอ
รู้มากไอ้เหี้ยยามลมเหนือ
ตัวไม่ต้องลบหน้านะนอนได้เลย
พัด ลมรู้อะไรไม่ได้
อะไรไม่ลบหน้าด้วยเหรอ
ท้องเริ่มเจ็บ
โอ้ย
โอ
ไม่ลูกเบาๆเดี๋ยวลูกตื่น
ปวดไปถึง
เอ้ยเดี๋ยวลูกตื่น
กระเบนเหน็บ
บอสมา
โอน
บอสมา
ทนไม่ได้
โอ้ ยบอสมา
แล้วแม
โอ่้ย
ออกไปก่อนลูกไป
ออกไปไหนล่ะ
เออเออเออทนไม่ได้ ไม่ไหวแล้ว ไฟไหม้ไอ้เหี้ย
เป็นรถหวอเลย
โอ้ย มึงนี่แต่ละวันไม่เหมือนกันเลยเกินมึงร้องเปิดเลยเปิดเทียน เอ้ย เอาเทียนมาจุด
เวียนเทียนเว้นเทียนจ้าเว้นเทียน
เอาเล่นหลายเรื่องรวมกูก็งงกันดิ
เอออ่ามามามา
เปิดใบสีจ้ะ
สี อ่าเปิดไปสี
อ่ามโหรี
อ่าเชิญเชิญ เปิดใบสีอีหนู เปิดใบสีลูก อีหนู ฮัลโหล
เอยไม่เคย ไม่เคย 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 จัดงานพิธี วันนี้เป็นวันแรก เชิญแขกเรือมากิน
เฮ้ย
โจตีน
โต๊ะจีน
โตจีน
เออจ้ะ
กินกันเลยให้น้ำเอ้
เอ้ยเดี๋ยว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 
ยน้อง
อะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรหมอ
ระนาดที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
และหน้าคุณสมานบุญจันทร์คุณติ้วเขาตีอยู่ครับ
นี่ระนาดโรงเรียนวัดบัญช้างป่ะ
ไม่ใช่หน้าคุณสมาน
มันตียังไงวะเวลาเขาเล่นกันก็ก้มหน้าก้มตาพ่อมอยู่ในรางระนาดเด้อมึงไม่มองลิเก
เขาเขาดูลูกละหน้าดครับเขาเขามุ่งมั่น
กูถามจริงๆมึงเป็นอะไรมึงมองจังเลยมันมีอะไรวะฮะมึงไม่ดูลิเกวะฮะแล้วเวลามึงตีมึงก็ตีไม่เข้าเสียงเพราะเขาด่ามึงมึงก็อยู่อย่างเงี้ย
เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไร
เยี่ยนี่จับตรวจเยี่ยวดีไหม
โอ้ยอย่าจับเลยครับ
ไม่ต้องตรวจ
มึงเอาดีๆ มึงตีเมียกูร้องลูกสอง
ลูกสอง
ลูกสอง
แม่งมามามาเนี่ยมันวางลูกแปดเลย
นี่แหละเขาเรียกลูกสอง อ่าลูกสองแหมรู้ดีเลยมึงเนี่ยเก่งนะ
ลูกแปด
กูเห็นนะ
เออ มึงวางลูกแปดเมียกูร้องลูกสอง อ่ะร้องไปลูก
อืมเออนี่นะหรือคือสมญาว่านาปาน
ไปเรื่องไหนเนี่ย
ใจเป็นมารแต่ใบหน้ามีลาส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ี
เออ
เฮ้ย
อะไรอีกอะครับหมอ
มึงตียังไงให้เมียกูร้องสุริฉันได้วะ มึงเอาดีๆดิ
เอาดิ
มันไม่ได้เรื่องแล้วเธอ
แม่งฟาวตลอด
มึงไม่ต้องแล้ว ไม่ได้เรื่องเลยมึงอะปีออสออสไม่ได้ดิ
อ้าว
ออสออสออสล้างตูดให้โฟส
เอ้ยอุ้ยไอ้นี่ตกบันไดเลย
ออสชา
ออดออด
แช่แช่กระโพนตุ้มตุ้มตุ้ม
ออด
อันนั้นของทัดแล้ว
ออดออด
บ้านกูเรียกงี้
มึงเรียกผิดแล้ว
ตุ้มตุ้มโอเคครับ อ่ะสี่ร้อง
ออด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 
อาอาอาโย อาอาออนออนอาอาโยอาออน
โอ้โห
อาอาอาโยอาอาออนออนอาอาโยออนออน
แต่แต่
You love me and I love you จะบอกจะพอ
โอ้โหร้องได้
you please listen to me ได้ไหม Nobody you oh nobody you will you marry me
โอ้ย ที่พายไม่มีใครถีบสักทีเลยกูรำคาญเนี่ย มึงอ้อนไหนอ้อนไหน
กูชอบ กูชอบเพลงนี้
มึงฟังได้ไงมันมัน
มันคนละออสจะไม่ใช่ออส
คนละอย่างกัน
เออเขาให้ร้องออสออสไม่ใช่ร้องออสฟอย
อ่อนฝ้ายเป็นไง
ออสฟอยไปเอ้าบรรเลงมา
อ่า
เชิญ
ยังร้องอีกแล้ว
แขกที่มา
อ่านี่
มาทำไมให้อายบ้างนะ
จะดีไหมเนี่ย
เล่านวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นะ ไปกับหนุ่มเมืองเล็ดในยามาแท้กันให้แคทแคทแคท
เข้าได้
ไอ้คนหน้าแหละ
คนแรก
กลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไป
เล่นหน้าเลย
เรื่องไงหน้า มาแทดแทดแทดโอ้โห
หัวไหมแล้ว
โอ้หลายหยดเลยอ่ะ อ่า เดี๋ยวพ่อนาค
ไอ้หนูตั้งใจลูก
อ้าปาก
ตั้งใจลูกตั้งใจ
เดี๋ยวหมอเนี่ย
พนมมือนะ
จะเป่าควันจากเทียนที่ผ่านการวนมาแล้ว
โอ้
อะไร
ไปพ่อเขาโบสถ์
เนี่ย
เฮ้ย
เป่าให้เขาโน่น
แล้วนี่เขามาเป่าให้กูไหมเลย
เป่าใส่ปากพ่อหน้าสิหมอ
ดีๆด้วยนะอย่าติ้งต้อง
เอาพิพาทรั่ว โอ้โห เป็นไง
อ้าปากเพราะนาคอ้า
หมอมันดูดปากพ่อหน้าบ้าปะเนี่ย
เมื่อกี้ผมอมแล้วพ่นให้มันเนี่ยเชื่อผมเถอะ
เป็นไงลูกอื้อหือปากซีดหมดแล้วเอาองค์ไฟด้วยไง โอ้โห อัจฉริยะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวบทจะร้อนในอีก
ไม่เป็นไรโอ้ยพ่อเขาบิน พ่อเขาบิน
อีดอกสามไม่ดับ
นู่นองค์แรกไอ้องค์องค์ล่างยังไม่ได้เป่าเลย
พ่อเขาบิน
รีบไปไหนวะเนี่ย
จะตีหนึ่งแล้ว
รั่ว
โอ้โหเราพอบทหน้าดู เดี๋ยวเราจะของกางเกงใส่นอนวันนี้นะ
ผิดคน
อ่ะ ส่งแม่เข้าโบสถ์เลย
เฮ้ย เป่าใส่หน้าเลย
อ่ะไปขายเสียงดีโฮไปแล้ว
เอาโห ไปลูกไปไปไป ไปลูกเข้าโบสถ์เข้าโบสถ์ไป อ้าว เชิญท่านผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ลำเป็นเกียรติ
เรือเกียรติ เชิญครับ
แต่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 อาจารย์เฮงจะอาจารย์เฮงจะอาจารย์เฮงจะเฮงจะเฮงจะนี่พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนลง
โอ้โห โอ้โห ถึงว่าเมียป่วย
ไป
อนิจจานาสง